สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังช่อง Mytime Kanapos ช่องของคนรักการพัฒนาตัวเองทั้งทางโลกและทางธรรม ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับสนุกพัฒพิมล หนึ่งในทีมงานของคุณ Mytime ที่จะนำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันค่ะ วันนี้มาในหัวข้อ ตัดสินใจเรื่องสำคัญอย่างไรดี เราต่างก็มีเรื่องต้องตัดสินใจในทุกวัน ทุกอย่างที่พูดหรือทำเป็นผลมาจากการตัดสินใจไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ในการตัดสินใจที่ถูกต้องทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีที่สุดก็คือ มองจากหลายมุมให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วจากนั้นค่อยเลือกทำในสิ่งที่ดูเหมาะสม และลงตัวที่สุดในตอนนั้น แต่ถ้าเราต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ เราก็อาจต้องรู้สึกหวาดหวั่นกับผลของการตัดสินใจ อย่างไรก็ตามมีวิธีง่ายๆที่เราสามารถทำได้ เพื่อลดความกลัวลง อย่างเช่น คิดสิว่า อะไรจะเป็นผลที่เลวร้ายที่สุดจากการตัดสินใจครั้งนี้ สร้างตารางการตัดสินใจ และทำตามสัญชาตญาณของตนเอง ถ้าอยากรู้ว่าขั้นตอนการตัดสินใจมีอะไรบ้าง วันนี้ก็จะนำวิธีดีๆมาแบ่งปันกันค่ะ ส่วนที่ 1 รู้ว่าตนเองกลัวอะไร 1. เขียนว่าเรากลัวอะไรบ้าง การเขียนถึงสิ่งที่ตนเองกลัว อาจช่วยให้เราเริ่มต้นเข้าใจสิ่งที่กลัวนั้น และตัดสินใจได้ดีขึ้นในท้ายที่สุด เริ่มเขียนว่าตนเองต้องตัดสินใจเรื่องอะไร อธิบายและเขียนทุกอย่างที่สร้างความกังวลให้เราเมื่อต้องตัดสินใจเรื่องนี้ ระบายความกลัวออกมาโดยไม่ตัดสินตนเอง ตัวอย่างเช่น อาจเริ่มเขียนด้วยการถามตนเองว่า ฉันจะต้องตัดสินใจเรื่องอะไรบ้าง และฉันกลัวว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นถ้าตัดสินใจผิด 2. เขียนว่าจะเกิดผลร้ายอะไรขึ้นบ้าง พอเขียนถึงเรื่องที่เราต้องตัดสินใจ และเหตุผลที่กลัวการตัดสินใจครั้งนี้แล้ว คราวนี้จะเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นอีกหน่อย เขียนซิว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เลวร้ายที่สุด เมื่อตัดสินใจเลือกในแต่ละทาง การบีบให้ตนเองคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อตัดสินใจผิดพลาด อาจทำให้เรากลัวน้อยลงได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าต้องตัดสินใจเลือกระหว่างทำงานแบบเต็มเวลา หรือทำงานแบบไม่เต็มเวลา เพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น คิดสิว่าเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด อันเกิดจากการเลือกแต่ละทางมีอะไรบ้าง ถ้าเลือกที่จะทำงานเต็มเวลาต่อไป ผลที่เลวร้ายที่สุดคือ เราจะพลาดช่วงพัฒนาการสำคัญของลูก และเมื่อเขาเริ่มโตขึ้น ลูกจะขุ่นเคืองเราที่ไม่มีเวลาดูแลเขา แต่ถ้าเราเลือกจะทำงานแบบไม่เต็มเวลาต่อไป ผลที่เลวร้ายที่สุดอาจเป็นเรามีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายของแต่ละเดือน ใคร่ครวญให้ดีว่า ผลร้ายนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า เราอาจคิดตีโพยตีพายเกินเหตุ หรือมองเรื่องต่างๆไปในทางเลวร้ายไว้ก่อน โดยไม่ได้ตรึกตรองให้ดี ใคร่ครวญผลร้ายที่เราเขียนลงไป และคิดให้ดีว่า อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดผลเลวร้ายแบบนั้น ผลร้ายนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่า 3. ใคร่ครวญดูซิว่า ผลของการตัดสินใจจะคงอยู่ถาวรไหม พอเราคิดถึงผลร้ายที่จะตามมาหมดทุกอย่างแล้ว ต่อไปลองคิดว่า การตัดสินใจนี้สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้หรือไม่ การตัดสินใจส่วนใหญ่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ฉะนั้นก็อาจเบาใจได้ว่า ถ้าหากเราไม่ชอบการตัดสินใจเลือกหนทางใดหนทางหนึ่ง เราสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในภายหลังได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราตัดสินใจเลือกทำงานแบบไม่เต็มเวลา เพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น แต่ถ้าทำตามการตัดสินใจนี้ไปแล้ว เกิดปัญหามีรายได้ไม่พอรายจ่าย ก็ให้เปลี่ยนการตัดสินใจ มาเลือกทำงานแบบเต็มเวลาแทน 4. พูดคุยกับเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัว อย่าคิดว่าตนเองต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่เพียงลำพัง ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เราไว้ใจ หรือสมาชิกในครอบครัว หรืออย่างน้อยให้พวกเขารับฟังปัญหาของเราหน่อยก็ได้ ลองเล่ารายละเอียดที่ต้องตัดสินใจ รวมทั้งเรื่องที่ตนเองกลัวว่าจะเกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง เราอาจรู้สึกดีขึ้นที่ได้ระบายความกลัวออกไป และเพื่อนหรือครอบครัว อาจมีคำแนะนำดีๆให้ และช่วยยืนยันการตัดสินใจของเราได้ อาจลองไปพูดกับใครสักคนที่อยู่นอกสถานการณ์นั้น และมีความเห็นที่เป็นกลาง นักบำบัดเป็นบุคคลที่เราสามารถเข้าไปพูดคุยได้ และอาจได้มุมมองที่มีประโยชน์ต่อการตัดสินใจด้วย เราอาจค้นหาและปรึกษาคนที่ประสบอยู่ในสถานการณ์เดียวกันทางอินเทอร์เน็ต ถ้ากำลังตัดสินใจระหว่างเลือกทำงานแบบเต็มเวลา กับงานแบบไม่เต็มเวลา เพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น เราอาจตั้งกระทู้ปัญหาตามฟอรัมที่เกี่ยวข้องกับการเป็นพ่อแม่ เราน่าจะได้ยินเรื่องราวของผู้คนที่เคยตัดสินใจเรื่องเดียวกันนี้ และอาจมีใครสักคนบอกเราว่า ตัวเองนั้นจะทำอย่างไร ถ้าหากอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเรา ส่วนที่ 2 ใคร่ครวญการตัดสินใจ 1. ทำจิตใจให้สงบ ถ้าเรามีอารมณ์ความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป เช่น รู้สึกดีใจมากเกินไป หรือกลัวมากเกินไป อารมณ์ความรู้สึกในตอนนั้นอาจมีผลกระทบต่อความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องใดๆก็ตาม สิ่งที่ควรทำคือ พยายามทำจิตใจให้สงบมากที่สุด เท่าที่จะทำได้ก่อน ถ้าจิตใจของเรายังวุ่นวายอยู่ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรลงไป จนกว่าจะสามารถคิดได้อย่างกระจ่างอีกครั้ง ลองสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อช่วยให้จิตใจสงบลง ถ้ามีเวลามากกว่านี้ หาห้องที่เงียบสงบ และฝึกหายใจเข้าลึกๆ สัก10 นาที ในการหายใจเข้าลึกๆ ให้วางมือไว้ที่ท้อง บริเวณใต้กระดูกซี่โครง และวางมืออีกข้างไว้ที่อก เมื่อสูดหายใจเข้าจะรู้สึกว่าท้องและอกขยายออก ค่อยๆหายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ สูดหายใจเข้าจนกระทั่งนับ 1 ถึง 4 จดจ่อกับลมหายใจและรู้สึกถึงปอดที่ขยายตัวออก กลั้นลมหายใจ 1-2 วินาที ผ่อนลมหายใจออกทางจมูกหรือปาก ผ่อนลมหายใจออกจนกระทั่งนับถึง 4 ฝึกหายใจเข้าลึกๆ สักนาทีละ 6-10 ครั้ง เป็นเวลา 10 นาที 2. รวบรวมข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราจะตัดสินใจได้ดีขึ้นเมื่อมีข้อมูลมากพอที่จะทำให้การตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง การตัดสินใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่สำคัญมาก ควรอยู่บนหลักเหตุผล ฉะนั้นค้นคว้าข้อมูลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจครั้งนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวอย่างเช่น ถ้ากำลังตัดสินใจว่าจะทำงานแบบเต็มเวลาต่อไป หรือเปลี่ยนมาทำงานแบบไม่เต็มเวลา เพื่อจะได้มีเวลาดูแลลูกมากขึ้น ก่อนตัดสินใจเราจะต้องรู้ก่อนว่า แต่ละเดือนเรามีค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวเท่าไหร่ เราจะต้องคำนึงถึงด้วยว่าตนเองจะมีเวลาให้ลูกมากสักแค่ไหน บันทึกข้อมูลเหล่านี้รวมทั้งข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจครั้งนี้ด้วย จะได้ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น เราต้องใคร่ครวญถึงทางเลือกอื่นๆด้วย และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับทางเลือกต่างๆนั้น ตัวอย่างเช่น เราอาจขอนายจ้างว่า เราสามารถทำงานจากที่บ้านอย่างน้อยอาทิตย์ละ 2-3 วันได้ไหม 3. ใช้วิธีถามตนเองว่าทำไม 5 ครั้ง เพื่อให้เข้าใจปัญหา การถามตนเองว่าทำไมถึง 5 ครั้ง จะช่วยให้เรารู้ต้นตอของปัญหา และรู้ว่าตนเองนั้นตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยเหตุผลที่สมควรหรือไม่ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรากำลังตัดสินใจเลือกระหว่างทำงานเต็มเวลาต่อไป หรือเปลี่ยนไปทำงานแบบไม่เต็มเวลา เพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น เราอาจถามตนเองว่าทำไมดังนี้ ทำไมฉันถึงจะเปลี่ยนมาทำงานแบบไม่เต็มเวลา เพราะฉันไม่ค่อยได้เห็นหน้าลูก ทำไมฉันถึงไม่ค่อยได้เห็นหน้าลูก เพราะฉันอยู่ทำงานจนดึกดื่นเกือบทุกคืน ทำไมฉันถึงอยู่ทำงานจนดึกดื่นเกือบทุกคืน เพราะฉันต้องเขียนรายงานฉบับใหม่ และงานนี้ก็ใช้เวลามาก ทำไมถึงต้องใช้เวลาทำงานนี้มากขนาดนั้น เพราะฉันพยายามทำงานให้ออกมาดีที่สุด และหวังว่าจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ทำไมฉันถึงอยากได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เพราะจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นและเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบาย ในกรณีนี้เมื่อได้ถามตนเองว่าทำไมไป 5 คำถามแล้ว ก็จะเห็นว่าตนเองควรลดชั่วโมงการทำงานลง แต่เราก็อยากได้รับการเลื่อนตำแหน่งอยู่ดี ในเมื่อมีความต้องการ2อย่างที่ขัดแย้งกันเช่นนี้ ก็ต้องมีการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น คำถามว่าทำไม 5 คำถามนี้ยังชี้ให้เห็นด้วยว่าปัญหานี้อาจอยู่แค่ชั่วคราว สาเหตุที่เราต้องอยู่ทำงานจนดึก เพราะเรายังไม่ชำนาญงาน ลองคิดสิว่าถ้าเราชำนาญงานมากขึ้นแล้ว เราจะต้องใช้เวลาทำงานมากขนาดนี้ไหม 4. คิดสิว่าใครจะได้รับผลกระทบ ก่อนอื่นเราควรใคร่ครวญดูว่าการตัดสินใจของเรามีผลกระทบต่อตนเองอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะคนคนหนึ่ง การตัดสินใจเรื่องนี้มีผลกระทบต่อความเป็นตัวเราอย่างไร ค่านิยมและเป้าหมายของเราคืออะไร การตัดสินใจที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยมส่วนตัว เช่นไม่ตรงกับความเชื่อหลักของเรา จะทำให้เราไม่มีความสุขและคับข้องใจ ตัวอย่างเช่น ถ้าค่านิยมหลักของเรา หรือบางสิ่งที่อยู่ส่วนลึกในตัวของเรา คือความทะเยอทะยาน การเปลี่ยนมาทำงานแบบไม่เต็มเวลา อาจไม่สอดคล้องกับค่านิยมหลัก เพราะเราจะไม่สามารถไล่ตามความทะเยอทะยาน อยากได้เลื่อนตำแหน่ง และกลายเป็นบุคคลชั้นแนวหน้าของบริษัทได้ บางครั้งค่านิยมหลักก็อาจขัดแย้งกับค่านิยมอื่น ตัวอย่างเช่น เรามีความทะเยอทะยาน และความรักครอบครัวเป็นค่านิยมหลัก เราอาจต้องให้ความสำคัญกับค่านิยมหนึ่งมากกว่าอีกค่านิยมหนึ่ง เพื่อให้ได้ข้อสรุปของการตัดสินใจ การเข้าใจว่าค่านิยมของตนนั้นคืออะไร จะช่วยให้เราตัดสินใจเลือกหนทางที่เหมาะสมมากขึ้น เราควรใคร่ครวญอีกด้วยว่า ปัญหาหรือการตัดสินใจนี้จะมีผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างไรบ้าง ผลลัพธ์อันไม่น่าพอใจที่อาจเกิดขึ้น จะมีผลกระทบต่อคนที่เรารักหรือเปล่า ระหว่างการตัดสินใจ คำนึงถึงผู้อื่นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราแต่งงาน หรือมีลูกแล้ว ตัวอย่างเช่น การตัดสินใจเปลี่ยนมาทำงานแบบไม่เต็มเวลา อาจเป็นผลดีกับลูก เพราะเรากับลูกจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น แต่มีผลเสียต่อเรา เพราะอาจต้องละทิ้งความใฝ่ฝันที่จะได้เลื่อนตำแหน่งไป และอาจมีผลกระทบกับทั้งครอบครัว เพราะรายได้ลดลง 5. เขียนทางเลือกทั้งหมดที่มีออกมา ถึงแม้ตอนแรกอาจเห็นว่ามีแค่ทางเลือกทางเดียวเท่านั้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย ถึงในสถานการณ์นั้นเราจะดูเหมือนทำอะไรได้ไม่มากนัก แต่ก็ให้พยายามเขียนทางเลือกที่เรามีอยู่ทั้งหมดออกมา ถ้าคิดไม่ออกว่ามีอะไรบ้าง ร่วมระดมความคิดกับครอบครัวหรือเพื่อนก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องเขียนลงกระดาษเท่านั้น แค่นึกและจดจำไว้ในหัวก็ได้เหมือนกัน เราสามารถขีดฆ่าทางเลือกที่ไม่เข้าท่าได้ในภายหลัง แต่บางครั้งความคิดอันแปลกพิสดารอาจทำให้เราคิดวิธีแก้ปัญหาสุดสร้างสรรค์ออกมาอย่างคาดไม่ถึงก็ได้ ตัวอย่างเช่น เราอาจหางานประจำแบบที่ไม่มีการทำงานล่วงเวลา เราอาจจ้างแม่บ้านมาช่วยจัดการงานภายในบ้าน เราอาจหาเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น เราอาจตั้งช่วงเวลานั่งทำงานร่วมกันในครอบครัวในตอนเย็น ทุกคนในครอบครัวจะได้มานั่งทำงานของแต่ละคนด้วยกันในห้องเดียวกัน การทำแบบนี้จะช่วยให้รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น ผลการวิจัยยังชี้ให้เห็นอีกว่า การมีทางเลือกมากเกินไป อาจทำให้สับสน และทำให้ตัดสินใจยากมากขึ้น พอเขียนทางเลือกที่มีออกมาหมดแล้ว ตัดทางเลือกที่เป็นไปไม่ได้ทิ้งไป พยายามให้เหลือทางเลือกแค่ 5 ทางพอ 6. ทำตารางเพื่อประเมินผลดีและผลเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจ ถ้าปัญหานี้มีความซับซ้อน และเห็นว่ามีผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากมายจนน่าสับสน ลองทำตารางเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ จะใช้ Microsoft Excel ทำตารางหรือวาดตารางลงในกระดาษเองก็ได้ ในการสร้างตารางเปรียบเทียบ กำหนดให้แถวแรกของตารางเป็นชื่อทางเลือกแต่ละทางเลือกที่เรากำลังพิจารณา ภายในแถวแต่ละแถว ให้สร้างแถวย่อยลงไปอีกแถว ใส่หัวข้อผลดีและผลเสียของแต่ละทาง โดยอาจใช้เครื่องหมายบวกแทนผลดี และเครื่องหมายลบแทนผลเสีย อาจให้คะแนนทางเลือกแต่ละทางด้วยก็ได้ หลังจากทำตารางนี้เสร็จแล้ว นำคะแนนต่างๆมาบวกกัน และดูว่าทางเลือกไหนมีคะแนนสูงสุด แต่พึงระลึกไว้เสมอว่าในการตัดสินใจเราอาจไม่สามารถใช้วิธีนี้เพียงวิธีเดียวได้ 7 หยุดคิดไปก่อนเผื่อคิดออกเอง ผู้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์อาจไม่รู้ด้วยว่ามีวิธีนี้ด้วย แต่มีหลายครั้งที่ความคิด การตัดสินใจ และหนทางแก้ปัญหาปรากฏออกมาตอนที่ผู้คนไม่คิดอะไร หรือคิดอย่างค่อยเป็นค่อยไป กล่าวให้ชัดก็คือ วิธีการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์และเป็นไปตามหลักเหตุผล หรือความคิดต่างๆ มาจากสภาวะไม่คิดของจิตใต้สำนึก นี่คือสาเหตุว่าทำไมผู้คนถึงนั่งสมาธิ การถามและรวบรวมข้อมูล หรือความรู้ก่อนการตัดสินใจนั้นสำคัญ แต่ถ้าเราอยากให้เกิดการตัดสินใจที่สร้างสรรค์ และเป็นไปตามหลักเหตุผลจริงๆ เราก็ต้องหยุดคิดก่อน หรืออย่างน้อยคิดให้ช้าลง การฝึกสมาธิแบบอานาปานสติเป็นวิธีหนึ่งที่ไม่มีรูปแบบตายตัว สามารถทำให้จิตใจของเราสงบได้ และได้ปล่อยให้ความคิดอันสร้างสรรค์ และเป็นไปตามหลักเหตุผลไหลผ่านเข้ามา การฝึกสมาธิแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลามาก แค่สามารถรับรู้ลมหายใจเข้าออกของตนเอง ขณะทำภารกิจประจำวันอย่างเช่น ทำกับข้าว แปรงฟัน เดิน เป็นต้น ก็ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิแล้ว 8 แยกแยะความแตกต่างระหว่างการตัดสินใจตามแรงกระตุ้น และการตัดสินใจตามหลักเหตุผลได้ ในการตัดสินใจแบบแรก แรงกระตุ้นมักจะหายไปหลังผ่านไปสักพักแล้ว ตัวอย่างเช่น อยู่ๆอยากกินอยากซื้ออยากเที่ยว พอผ่านไปสักพักความรู้สึกเหล่านี้หายไป แต่การตัดสินใจตามหลักเหตุผล จะยังคงอยู่ในจิตสำนึกนาน อาจเป็นวัน สัปดาห์ หรือเดือน การตัดสินใจตามหลักเหตุผลบางครั้งมาในรูปแบบการตัดสินใจตามแรงกระตุ้น แต่ให้รู้ตัวว่าเรายังคิดจะตัดสินใจอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าหลังจากเวลาผ่านไป ส่วนที่ 3 ตัดสินใจ 1. ให้คำแนะนำตนเองราวกับเป็นเพื่อนคนหนึ่ง บางครั้งการถอยออกมาจากการตัดสินใจก็สามารถช่วยให้เรารู้ทางเลือกที่เหมาะสมได้ คิดว่าเราจะบอกอะไรกับเพื่อนผู้แสนดีที่กำลังดิ้นรนหาทางออกในเรื่องเดียวกัน เราจะแนะนำให้เพื่อนตัดสินใจว่ายังไง เราจะพยายามเสนออะไรบ้างเพื่อให้เพื่อนตัดสินใจแบบนั้น ทำไมเราถึงให้คำปรึกษาเขาแบบนี้ พยายามแสดงบทบาทสมมุติเป็นเพื่อนของตนเอง นำเก้าอี้มาวางไว้ตรงข้ามกับตนเอง แล้วแสร้งว่าเรากำลังพูดกับคนอื่นอยู่ ถ้าไม่อยากนั่งคุยกับตัวเองคนเดียว ลองเขียนจดหมายให้คำแนะนำตนเองก็ได้ 2. หาเหตุผลมาคัดค้านเหตุผลเดิม การหาเหตุผลมาคัดค้านเหตุผลเดิม จะช่วยให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้วเรารู้สึกอย่างไรกันแน่ เพราะการทำแบบนี้บีบให้เราคิดตรงข้าม และโต้เถียงเพื่อหาเหตุผลมาหักล้าง ราวกับความคิดนั้นเป็นความคิดของเราเอง ถ้าข้อโต้แย้งนี้เริ่มทำให้เราเข้าใจอะไรได้มากขึ้น แสดงว่าเรามีข้อมูลใหม่ให้ต้องพิจารณาแล้ว 3. คิดว่าตนเองรู้สึกผิดไหม การตัดสินใจเลือกเพราะรู้สึกผิดเป็นเรื่องปกติ แต่การรู้สึกผิดไม่ช่วยให้เรามีการตัดสินใจที่ดี โดยปกติความรู้สึกผิดจะทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์และผลลัพธ์คลาดเคลื่อน ความรู้สึกผิดมักเกิดในผู้หญิงทำงานที่ต้องเผชิญกับความกดดันทางสังคมเป็นพิเศษ ให้ต้องทั้งทำงานและดูแลครอบครัวไปพร้อมกัน การตัดสินใจทำสิ่งต่างๆเพราะรู้สึกผิด ยังอาจเป็นผลเสียอีกด้วย เพราะทำให้เราตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยมของตนเอง วิธีหนึ่งที่จะรู้ว่าตนเองตัดสินใจเพราะรู้สึกผิด คือมีคำว่าควรหรือต้องอยู่ในการตัดสินใจนั้น ฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าการตัดสินใจของเรามาจากความรู้สึกผิดหรือเปล่า ลองถอยกลับมามองสถานการณ์ตามความเป็นจริง รวมทั้งสิ่งที่ค่านิยมส่วนตัวของเราบอกว่าเหมาะสม 4. คิดถึงอนาคตข้างหน้า วิธีที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ดีที่สุดคือ เมื่อหมดวัน ลองคิดว่าเราจะรู้สึกอย่างไรในอีก 2-3 ปีข้างหน้า เราจะคิดกับตัวเองอย่างไรเมื่อมองในกระจก เราจะอธิบายให้ลูกหลานของตนเองอย่างไร ถ้าเราไม่ชอบผลของการตัดสินใจนี้ เกรงว่าผลลัพธ์นั้นจะคงอยู่นาน เราอาจต้องกลับมาคิดหาหนทางใหม่ 5. เชื่อสัญชาตญาณตนเอง เราอาจรู้สึกได้เองว่าควรตัดสินใจเลือกทางไหน ฉะนั้นทำตามวิธีที่แนะนำมาแล้วไม่ได้ผล ก็ควรลองเชื่อสัญชาตญาณตนเองดู ผลการวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าผู้คนที่ตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ จากความรู้สึกของตน มักจะพอใจในการตัดสินใจของตนเอง มากกว่าผู้คนที่ประเมินการตัดสินใจอย่างละเอียดเกินไป 6. มีแผนสำรอง การคิดวางแผนรับมือไว้ล่วงหน้า อาจช่วยให้เราเบาใจหากเกิดผลร้ายขึ้น 7. เลือกตามที่ตัวเองตัดสินใจ ไม่ว่าเราตัดสินใจเลือกทางไหน ก็จงเตรียมตัว รับผิด รับชอบของสิ่งที่เราตัดสินใจด้วย แถมเคล็ดลับอีกนิดนะคะ ไม่มีทางเลือกไหนสมบูรณ์แบบ พอเราได้ตัดสินใจไปแล้ว ให้ทำตามการตัดสินใจนั้นด้วยความเต็มใจ อย่าไปเสียใจกับสิ่งที่เลือก และอย่าไปพะวงกับหนทางอื่นที่เราไม่ได้เลือก ถ้าเรามีเวลาตัดสินใจมาก อาจลองใคร่ครวญทางเลือกทุกอย่างอย่างเท่าเทียมกัน ความจริงแล้ว ทางเลือกแต่ละทาง อาจมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ถ้าเราได้เห็นว่ามีทางเลือกหนึ่งที่ดีกว่าอีกทางเลือกก่อนหน้านี้ อย่างเห็นได้ชัด เราค่อยตัดสินใจเลือกทางนั้น พึงระลึกไว้ว่า เราอาจมีข้อมูลไม่พอที่จะตัดสินใจในเรื่องเรื่องหนึ่ง ถ้าไม่สามารถจำกัดขอบเขตทางเลือกของเราได้ ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมอีก แต่บางครั้งข้อมูลที่เราต้องการก็ไม่มีให้ค้นหาเหมือนกัน ฉะนั้นให้กลับมาทบทวนข้อมูลที่มีอยู่อีกครั้ง แล้วเดินหน้าตัดสินใจเลย ประสบการณ์ทุกอย่างคือการเรียนรู้ การได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะเผชิญกับผลลัพธ์ ได้รู้จักกับความผิดหวัง เราจึงเติบโตขึ้นและปรับตัวได้มากขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อคิดดีๆที่นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้นุกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ